กราบสวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Dead by Daylight วันนี้เรามาเจอกับน้องรินนะฮะ น้องริน รินที่มีไฟติดตัวตลอดเวลา ร่างที่เราซื้อมาด้วยเงิน เนี่ยหยาดสีลุง แพงสัสๆเลย เอานะ วันนี้เราก็จะมาเล่น The Spirit หรือว่าน้องรินของเรานั่นเอง ยามาโอกะหรือเปล่านะไม่รู้เขาเรียกกัน วันนี้เราก็จะมาเล่นกันเนี่ย เราเพิ่ง เจ้าเป็นใคร แกเป็นใครฉันไม่รู้จัก ตอนนี้ก็แรง13ละ อยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลย วันนี้ลองจะมาลองเล่นลินนะ ลิน เล่นไม่ค่อยเป็นแต่ก็อยากเล่น เล่นไม่เป็นไม่เท่าไหร่หรอก จุติไปรอบนึงละ แล้วก็ perk ก็จะประมาณนี้ add-on ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเข้าเกมกันเลยทุกคน ตอนนี้แล็กก็เข้าไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นด่านของเราด้วยนะเนี่ย โอ้โห ได้ด่านไม่ชอบเลย เกิดมาแล้วก็แบบ ไปเลย งัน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  ปาบ แถวนี้มีคนไหม ไม่มี เพราะเราเอา perk Ripper มายังไงล่ะ รูนเกิดอยู่นี่ ไม่ใช่มันกำลังนั่งแงะอะไรโอ้โห แตก โทเทมแตก กูว่าแล้วโทเทมกูแตก เกิดโคตรดีเลยโทเทม เอาหล่น ไอ้ที่ไม่เกิดอะแบบ อย่างเงี้ยมึงแตกเลยก็ได้ มึงไม่ต้องเกิดหรอกอย่างเงี้ย โคตรน่าเกลียดอะ เกิดบ้าเลยมาเกิดหลังเซอร์เลย ไอ้บ้า ว่าแล้วต้องแตก คาดคิดไม่ผิดแน่นอน ไปต่อไปเลย ตัวนี้ไม่มี แถวนี้ก็ยัง เกิดละ
Surprise, motherfucker.
อยากจะจูว่างั้น จัดไป เฟดตาม ผมใส่ perk นี่มา perk อะไรวะ เสียงหายใจอะ ผมยังไม่ชินอะ กัดไม้งั้นเหรอ รู้เลยว่าเสียงกัดไม้อะ ปกติแบบวิ่งมาต้องได้ยินแล้วเว้ย แต่น่าจะกัดไม้แหละ ดูทรงแล้วเนี่ย เมื่อกี้เห็น คอเด็กอยู่แถวนี้ มันยังปั่นกันไม่เลิกวะ ทางนี้ โอเค เราไม่เห็นนายเลย เราจะมาหลอกกัน โอ้ยตายยาก ตายยาก ไม้ไม่มีให้เล่นงั้นเลย รินคนอื่นนะวิ่งแบบเฟดตีเฟดตีไม่ผมเดินตี ผมเป็นลินที่เจ๋งมากแล้วก็เจ๋งที่สุดในโลก เมื่อกี้ช่วยกันจากนี้แล้วก็ฮิวเลยเมื่อกี้ไม่เห็นหงม่วงอะไรวะ เมื่อกี้เห็นฮิวเลย แม่งมันแบบมันวนเวียนกันอยู่แถวเนี้ย นี่ไง รอยเท้า แล้วอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลย ใช่รอบแรกไม่เห็นถูกต้อง เฟดหลอก นี่แหละเล่นลินมันดีอย่างนี้แหละ มันสามารถหลอกได้ นานแต่ก็แบบนี้ก็หลอกไม่ได้หรอก ไปเลยแล้วกัน เฮ้ยทางนี้ เนี่ยแบบข้อเสียเอ perk เนี่ยมันก็คือว่าเสียงเราอ่ะมันจะได้ยินเกินกว่าแบบที่เราได้ยินเว้ยเชี่ยไม้สัตว์ มันดังเกินอ่ะเข้าใจไหม แบบระยะแบบมันอยู่ข้างหน้าเราประมาณ สักเอื้อมนึงอ่ะแต่ว่ามันได้ยินไปประมาณ 2-3 เอื้อมเลย เพราะว่าอะไรมันเป็น perk ของอะไรวะ Nurse ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็น perk ของ Nurse ผมตามเลยแล้วกันไม่เฝ้าละ เบื่อ แถวนี้ก็มีคน ไม่มีคนปั่น มันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนี่หว่า นี่ไง คนนึง เจอง่ายอย่างวะ โอเคไม่เห็นเลย เออเฮ้ยเข็มว่ะ เข็มหรือโป่วะ เอ้ย อะไรวะ แรกเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะ What เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไอ้เหี้ยเลือด ไอ้เหี้ยพุ่งพุ่ง อ๋อ เลือด เอาอีกแล้วเกมทำพิษโอ้โหดูเลือดไอ้เหี้ยเลือด เอาเลย เมื่อกี้ทุกคนเห็นเลือดปะเลือดแบบ ออกมาเลย แบบโคตรเยอะ มันพุ่ง ออกมาเลย เมื่อกี้อยู่นี้วิ่งฉีกออกมา เยอะจัดเลยเมื่อกี้เลือดอะ ออกไปนู่นละ ตอนนี้ผมแขวนสองคนละ มีเดวิดคิงกับใครว่าอีกคนจำชื่อไม่ได้ แสดงว่าจะเฟดหลอกเห็นแม่งนั่งตรงนี้ เนี่ยแล้วกูบอกกูจะไม่ซ้ำแล้วกูก็มาซ้ำมันได้ไงเพราะกูเห็นมันคนเดียวอะ ขอโทษ ได้ปะล่ะ โอเคข้างนู้น มีคนเจ็บคนหนึ่งก็คือเดวิดคิงวะ ต้องวิ่งแล้วปะ วิ่งเข้าไม้สิรออะไรอะเอาโลก จิตวิทยาครับทุกคน ถ้าได้ยินเสียงแบบวนเวียนอยู่รอบตัวมันนะวิ่งไปไหนไม่ไกลยืนนิ่งๆไปเถอะ อันนี้ผมใช้จิตวิทยานะเขาอาจจะแรงน้อยแล้วแบบเขาเจอลินมาแบบหลายรูปแบบไง จะมาถอนเสาวาซัน จะมาถอนเสาวาซัน ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด วิ่งมาทางนี้ละ ยังไม่ชินกับ perk นี้นะเพิ่งใช้ครั้งแรกกับลินนะแต่ใช้กับเนิร์ดบ่อยละ กูวิ่งผิดขอโทษ วิ่งไปไหนวะวิ่งออกซ้ายมาแล้ว ไม่ต้องเล่นแบบเชิงหนาเล่นลินอะ แต่เขาน่าจะรู้แหละสไตล์ผมคือแบบยืนหลอกแต่บางครั้งผมก็เฟดจริงไง เอาวะ ลองมาปุ๊บฮิวเลยวะ แต่เดวิดคิงยังไม่ได้ฮิวเลยนะ กำลังฮิวกันอยู่มั้ง ริปเปอร์อยู่แถวนี้เดี๋ยวกระทืบเครื่องก่อน กูเดินติดบ่อยยังล่ะ เดวิดคิงจ้าขวามือ เสียงโคตรชัดอะแล้วผมมีอันนี้ไง perk หัวหมูเลือดแบบแม่งพุ่ง ออกมาเลย พุ่งเป็นน้ำเลย ตายแล้ว แต้มน่าจะไม่32,000หรอก สวัสดีครับสปิน สวัสดีครับ เดี๋ยวตีตัวนี้เสร็จแล้วเอาหาข้อเด็ดต่อเลย จะไม่ไป4แบบเมื่อวานแล้ว เอ้ยเฮียติดบันได บันไดลงบันได เดี๋ยวกูลกละ วิ่งเอานู่นไปละ เสียงอยู่ไหนวะ ทางนี้ซ้ายมือ สวัสดีครับ มันเนี่ยเสียงอ่ะไม่ชินอ่ะ ไม่ชินสักทีกูไม่ชินสักที เครื่องร้อนแล้วนะโดด ต้องหัดเล่นวะ เดี๋ยว perk อันบนสุดอะที่มันเป็นรูปขี้ปากออกมา ไม่เคยชินเว้ย เครื่องนี้ แอบตู้เปล่าวะ เอาไม่ โอเคลุกละ ลุกเองน่าจะลุกเองน่าจะลุกเอง ผมไปเอาเมกโทมัสก่อนแล้วเอ้ยไม่เอาคอเด็กก่อนแล้วกัน คอเด็กอยู่ข้างนู้น เคยแบบไปคิดแล้วเขาก็น่าจะเข้าตู้หรือเปล่า พอเพิ่งนี้เสร็จริปเปอร์ทีนี้ไม่เด้งละ แสดงว่าอยู่แถวนี้ ริปเปอร์จ๋าทำงานหน่อยเล่ลูกรักเอ้ย เฮ้ย มันสามารถ move ไวยังวะ เชี่ย move โคตรไว ตู้
สวัสดีครับ
เสียงโคตรชัด เมื่อกี้ที่ผมไม่มั่นใจผมเดินมาเช็คหลังบ้านเพราะ มันไม่หลังบ้านก็ในตู้อ่ะสองอย่างอ่ะ คนนี้น่าจะตายแล้วปะ ไม่ตายวะ น่าจะอยู่แถวนี้ แล้วเมื่อกี้อะไรวะ เดินเช็ค ไม่มี มาละ ผมเอาข้อเด่นแล้วกัน ปั่นป่วน โอ้ติด เนี่ยแหละที่ผมไม่ชอบอะไรนี้ก็แม่งหญ้าแม่งรกอะรกสัตว์อะ เป็นอะไรวะ อยู่นี่ แม่งออกไปไวยังวะ เดี๋ยวละ หลุมอยู่บ้านนี่นะหลุมอยู่บ้านฟ้า โดด ออกไปแล้ว บ้า นี่ขนาดกูเดามั่วๆยังถูกเนี่ย พับ ไม่พับวะ นิ่งวะ นิ่งแค่ไหนก็เท่านั้นแหละ เมื่อกี้เห็นหลุมละ ฆ่าแล้วรอปิดหลุมแล้วก็ได้ อันนี้คนนี้ตายละ ซ้ายมือ โอ้โหจะลงหลุมมานี่ ไปที่เสากันเลยครับ เสียงหลุม ไป บ้าเล่นลิน ครั้งที่เท่าไหร่ของเกมนี้วะเนี่ย ลินไม่ได้เล่นมาเป็นปีแล้วเนี่ย ไม่มีเลยครับไม่มีเหตุผลนะที่ผมต้องมาเล่นลินก็นี่คือเหตุผลของผมนะฮะ นี่คือเหตุผลของผมครับที่ผมต้องมาเล่นลิน เยี่ยม โอ้โหดูเรามาดูแต้มกันดีกว่า แดงแดงแดงโอ้โหแดงเถือก ก็ดูเอานะแต้มอะ แต่ก็ได้แค่นี้แหละไม่ได้เยอะหรอก แต่ก็2ขีดอะ ก็นะแต้ม 30,000 แรง สมดุลเขียว10 11 10 11 11 12โอเคถือว่าไม่แย่ แต่ก็ทำไมอันนี้เป็นรูปโลกอ่ะคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ The Dog The Dog เชื่อชื่อเรียกแต่ละ นะก็วันนี้ผม ต้องมาเล่น The Spirit ก็คือน้องรินเรานั่นเอง ถ้าหากชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
แต่ตอนเด็กอย่างฉันตอนโตฉันก็ยังไม่มีแฟนเวลาว่างๆหรือว่าเงาๆฉันก็นั่งฟังคำแพงแรปเปอร์ที่ฉันชื่นชอบเขาชื่อว่าแซคชุมแพ